สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มาเรื่องของประเด็นดีๆจากทางไทยเบฟกันบ้างนะครับ วันนี้มีโครงการพัฒนากลุ่มนะครับเขาเรียกว่าแปลงใหญ่กล้วยหอมทองนะครับที่ตำบลนพรัตน์อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับบอกว่าเป็นเรื่องที่การดำเนินการโดยทางคณะบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เข้าไปร่วมการพัฒนาครับไปรับชมครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรามาอยู่ที่ชุมชนกลุ่มแปลงใหญ่กล้วยหอมทองค่ะ และที่นี่นะคะก็มีกล้วยมากถึง 750 ไร่เลยค่ะ พวกเรานิสิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ มาเพื่อพัฒนาแผนการตลาดของชุมชนนะคะ ให้มีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ไทยเวฟนะครับโครงการไอซ่านะครับแล้วก็ ชุมชนดีมีรอยยิ้มนะครับได้ลงมาพื้นที่แล้วก็ให้ความรู้กับกลุ่มนะครับและกลุ่มเองก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้พาชมสวนอนาคตเราจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับ
ในครั้งนี้นะครับก็เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์นะครับการเรียนรู้แล้วก็การออกพื้นที่จริงนะครับของนิสิตในการพัฒนาชุมชนและพัฒนาสินค้าอย่างยั่งยืนนะครับเรามองถึงเรื่องของการส่งเสริมการตลาดที่ทางชุมชนต้องการ อันที่ 2 คือทางชุมชนยังขาดเรื่องขององค์ความรู้ในการสร้างแบรนด์ เราอยากจะพัฒนาคือเรื่องของการสร้างแบรนด์อย่างยั่งยืนนะครับ อันที่ 3 คือเรื่องของ pricing ด้วย เพราะว่า product กับ price มันต้องมาด้วยกัน อันที่ 4 ก็คือเรื่องของตัวสินค้าเองครับ เราอยากรู้ว่า ingredient ต่างๆ ที่ชุมชนทำเนี่ยนะครับ มันตอบสนองกลุ่มเป้าหมายอย่างไร ในเรื่องของความปลอดภัย หรือดีกับสุขภาพที่บริโภคไป
ความคาดหวังโครงการนะครับซึ่งโครงการไอซ่าแล้วก็ชุมชนดีมีรอยยิ้มนะครับ คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับที่จะทำให้ชุมชนและก็เกษตรกรนะครับมีความคิดมีไอเดียที่จะพัฒนาพืชผลทางการเกษตรเรามาแปรรูปอีกส่วนหนึ่งนะครับก็หวังว่าคงได้รับสนับสนุนครับ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษา ควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน